ราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้อยู่กับช่องทวิพล ที เอช นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Free Fire กันนั่นเองนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น สี่ สี่ จัดอันดับกันนะครับผมนะฮะกดเลย go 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 ว้าวเข้าเกมไว้เตะตื้อดูตื้อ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 ว้าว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 ถ้ามีปัญหาอะไรก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมจังหวะนี้ผมเจอคนโอ้ยผมจะตายอ่าอ่าทุกคนช่วยด้วยอ่าอ๋อไม่ work ฮะอ่ะฮะฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพอดีว่าเน็ตมันจะ ping นิดหน่อยนะครับผมนะครับขอขอแป๊บนึงนะครับทุกคนนะครับผมนะครับผมมาละมาละพอดีว่าไปนี่มานะครับทุกคนดูแบบอัดยังโอเคยังอัดอยู่นะเมื่อกี้เพื่อนแพ้หรอเจ็บเพื่อนเจ็บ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 สวยดาวแล้วเพื่อนดาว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 หนึ่งดาวหนึ่งยิงตัวซ้ำยิงยิงตัวล้มก่อนยิงตัวดาวก่อนยิงตัวดาวก่อนเพื่อนเพื่อนยิงตัวดาวก่อนแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วนายระวังนายนายเข้าไปแบบนี้นายอาจจะตายได้นะนายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนายอยู่ด้านล่างเดี๋ยวนายอยู่ด้านล่างเพื่อนเราอยู่ด้านล่างเดี๋ยวดูตรงนี้นี่เจอละเฮ้ยโดนยิงหลังเพื่อนระวังหลังเพื่อนระวังหลังเพื่อนระวังหลังมาให้มาให้เพื่อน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 มาไม่เป็นไรเพื่อนมันมีเอซิดอะเอซิดเพจศูนย์ว้าวแรงแฮะ ไอ้สองคนโอ้ผมมีแค่สไนคนเดียวดิสไนสองคนเลยอ่ะดูดิผมกับเพื่อนสไนคนเดียว ร้อยห้าสิบตัวนึงเพื่อน โดนโดนว่ะ นายเราโดนโดนนะอย่ายิงอ่ะอ่ะนายเรียบร้อยอ้าว ตาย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 เออนายชุบชุบชุบนายช่วยนายนายช่วยนายชุบได้นายชุบได้อ้าวไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนายมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน คำหวังของบ้าน ยิงได้ยิงได้ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเรามีการผิดพลาดกันได้เพื่อน เพื่อนซื้อบอกเป็นนะเงินเงินไม่พอ โอเคเงินพออยู่ ไป เงินพอเงิน อืม เพื่อนนะอย่าไปทางนี้อย่าไปทางนั้น นายอาจจะตุยได้เลยนะ อุ้ย อย่าอย่าอย่า มาอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยตกใจ ตกใจหมดเลย อยู่ด้านหลังเปล่าเดี๋ยวดูหลังก่อน ใช่ใช่ใช่มันมาละใช่ใช่ใช่มันเข้าหลังมันเข้าหลัง ตอนเนี้ยมันเข้าหลัง ตรงนี้ตรงนี้เลย ดูหลัง ตรงไหนก็มี มันขึ้นหลังมันขึ้นหลังนะมันขึ้นหลัง ด้านหลังไม่มีเหรอด้านหลังไม่มี ทำไมมันมีรูปตีนขึ้น damage สามหกไม่อ้าวเหรอ เออนะไม่ทันแล้วมันอยู่ตรงนี้ ไม่ทันแล้วมันอยู่ตรงนี้ สวยนายเบอร์สาม นายทำนายซ้ำนายซ้ำนายซ้ำตัวล้มนายซ้ำตัวล้มนายระวังขวา เบอร์สองระวังขวา ไรไร เออไรคนละไร อยู่ตรงนู้น มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนนาย มันอยู่ด้านบนหมดเลย มันโดดลงมาแล้วมันอ่ะมันโดดลงมาแล้ว สวยนาย เยี่ยมเลย ระวังขวา อยู่ตรงเพื่อนมีหัวกระต่ายยิง เย้ ชนะได้แล้วเออกดกว่าชนะได้ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับขอข้ามเลยนะครับข้ามตอนซื้อของนะ โอเคมาแล้วครับทุกคน มา โอ้โหกระสุนเออาร์มีแค่นี้จะไปทำอะไรได้เรา กระต่ายก็มา กระต่ายโอ้ยระเบิด ระเบิดแยกร่าง ระเบิดแยกร่างระเบิดแยกร่าง เคยเห็น ไอ้กระต่ายตาย อย่ายิงเหลี่ยมครับอย่ายิงอย่ายิงไอ้อ่าอ่าอ่าเกือบตายเกือบตาย วางไว้ตรงนี้ก่อน ไอ้ดิ มาตั้งทันตอน ตอนล้ม ว้าวนายมาอยู่นี่นายนายนายมาอยู่นี่ คุณแซมนายอยู่ใกล้ๆเรานายอย่าตายนะ นายซุปได้สวยนาย อยู่ด้านบนนายมันอยู่ด้านบน ไป ตอนเนี้ยเหลือคนสุดท้ายนะ ตอนนี้ตุยหมดแล้วเอ้ยมันอยู่ด้านนี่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 สวย นายเก่งเกิน โคตรเก่ง ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดิไม่ได้ทำอะไรอ่ะฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่มีตัวเข้าหลังอ่ะฆ่าแล้วฆ่าได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โหสไนทั้งปีสไนเกือบทั้งปีอ่ะสไนสไนลักสไนลุกนั่ง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ฉันคือ คือ อ้าวเบอร์สามเข้าบ้านของบูบ้านไม่ ไม่นะนาย ตัวตัวนึงเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้ โอ้โหตายตายเรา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 ตายแน่ๆเราตายแน่ๆ นายไม่ต้องหวังเลยเราตายแน่ๆ ใช่เราตายแน่ๆ อือหือ แพ้ว่ะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมนะ นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันตอน วันไหนดี อืมแป๊บนึงนะ เจอกันวันอังคารนะครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผม